ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of All Road สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้พบกันเหมือนเช่นเคยนะครับเรื่องราวของรถของคนมีครอบครัวครอบครัวกำลังขยายครับสามแถวเจ็ดที่นั่งใช้งานคุ้มค่ามีตัวเลือกที่หลากหลายครับแน่นอนวันนี้ยังอยู่ที่ศูนย์รถยนต์ DDS Car Center อยู่กับกี้เหมือนเดิมครับสวัสดีครับกี้ครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สามแถวเจ็ดที่นั่ง
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วนี่เบาๆเริ่มต้น
สำหรับรถ สี่แสนกว่าบาท
อ่าราคาอยู่ประมาณ
อ่าครับ
สี่แสน กว่าบาทผ่อนเดือนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท
ครับผม
มีสองตัวเลือกนะครับ Avanza Pajero Sport เลือกเอาเลยอยากได้สไตล์ไหนสัปดาห์นี้ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับ ครับ
ผมอยากอยากให้ดูมากเลยจริงๆส่วนตัวเลยอยากให้ดูมากจริงคือตัวนี้
<laughs>
ซี เอ็กซ์ เก้า
ครับ
จำได้ว่าตอนออกป้ายแดงอ่ะสามล้านหกเก้า สาม สามล้านกว่า
สามหกเก้า ใช่ครับ
คือตัวนี้จับไปนี่ตอนนั้นอ่ะจำได้เลยว่าไปชนเล็กซัสอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ชน Lexus เอ่อ เอ็กซ์ ห้า อะไรสมัยนู้นนะครับ ชนกันเลยครับ
เออ ชนเล็กซัสรถยุโรปนี่ชนแบบ บี เอ็ม Benz สบายสบายเลยระบบไฟฟ้าระบบอัตโนมัติภายในประเภทแบบหรูหรานี่แบบใส่มาเต็มคนแรกที่ผมเห็นเนี่ยนั่งเนี่ยนะผู้บริหารบริษัทประธานบริษัทญี่ปุ่นน่ะซื้อมาใช้แล้วผมเคยมีโอกาสขับ ซี เอ็กซ์ เก้า จากกรุงเทพลงไปภูเก็ตผมบอกเลยว่าเป็นตัวเลือกที่แบบบอกเลยตอนนั้นคิดในใจถ้ามีครอบครัวนะต้องเอารถแบบเนี้ยเพราะว่าขับเองก็ได้ไม่เทอะทะขับสนุกกำลังเครื่องดีสมรรถนะดีแล้วก็เบาะเบอะปรับนั่งพับสบายเลย
ครับ
ตอนนี้ราคาเหลือเท่าไหร่
หกแสนสองหมื่นแปดพัน ครับ
ดูดิ หกแสนสองหมื่นแปดพัน
หายไปสามล้าน
ใน จากสามล้านคือหายไปสามล้านอะ
ครับ ครับ
แล้วคนบางคนกลัวบอกว่าเฮ้ยเรื่องซ่อมประวัติรถคันนี้เป็นไงกี้
ประวัติคันนี้เป็น เอ่อ รถมือเดียวครับ แล้วก็เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ
ครับ
ก็คือมี book service ให้เห็นเลยว่าเข้าศูนย์ตลอดจริงๆ มีตาประทับศูนย์มาสด้าเนี่ยทุกระยะเลยนะครับ วิ่งไปแค่ถ้าผมจำไม่ผิดแสนสี่แสนห้าราวๆนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
ครับ วิ่งเฉลี่ยปีละหมื่นนิดๆเอง ถือว่าวิ่งน้อยมากครับ
อันนี้สำคัญนะที่เมื่อกี้คุณกี้บอกคือ Book Service มีตาประทับ
ครับ ใช่ครับ
เพราะนั้นคนที่มาซื้อคุณอาจจะลังเลผมเชื่อหลายคนลังเลอยู่เฮ้ยสามล้านกว่าวันนี้รถหายไปสามล้าน service ดีหรือเปล่าดูแลรักษาดีหรือเปล่า
ไม่แท้ไหมมีชนไหมอ่าครับ
ไม่แท้ไหมเออ ซื้อมาแล้วมันจะมาเสียที่เราต้องมาซ่อมที่เราหรือเปล่านั้นตัดปัญหาอย่างแรกเลย book service มี
มีครับ
มีประวัติเข้าศูนย์แน่นอน
ทุกระยะครับ
เออ
ไม่มีชนหนักแน่นอนครับ ดี ดี เอส มีรับประกันหลังการขายให้อีกสองปีครับ
อืม สำคัญที่สุดอีกอย่างคือ ถึงเขาวิ่งมาน้อยทางนี้รับประกันไม่แท้แน่นอน
แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
นะครับพร้อมให้ตรวจสอบได้เลยถ้าสนใจนะ ผมแอบแถมให้ผมไปเดินดูมา คันนี้พร้อมใช้สุดๆข้างในนี่พรมข้างในแบบประเภทพรมกระดุมอ่ะ วางปูเนียบเรียบร้อยฝาท้ายไฟฟ้านะครับภายในรถนี่ option มาครบเลยอ่ะ
ครับ
หกแสนกว่าบาท
ครับหกแสนต้นๆหกแสนต้นๆด้วย
หกแสนกว่าบาท เออไปซื้ออะไรอ่ะรถใหม่ป้ายแดงนี้ซื้ออะไร
ครับ
โมบิลิโอ
ไม่ไม่ได้เลยคุณบอมป้ายแดงไม่ได้ครับ
ไม่ได้ด้วยเหรอ
<laughs> ใช่ครับ
เออ ถ้าเกิดว่าหกแสนกว่าบาทนี่ยังไม่ได้ป้ายแดงสามแถวเจ็ดที่นั่งยังไม่ได้เลยนะ
คือตอนนี้ป้ายแดงรถเจ็ดที่นั่งจริงๆอ่ะเริ่มต้นเจ็ดแสนกว่า
อ๋อที่เราคุยกัน
ใช่ครับในเทปที่แล้วเจ็ดแสนกว่าแปดแสนกว่าเก้าแสนกว่า
จะเป็น กลุ่มพวก Xpander
อ่า Xpander แปดแสนใช่ครับ
Ertiga
Ertiga
Mobilio อะไรพวกนั้นอ่ะคือต้องเริ่มหลักเลขแปดเนาะ
ใช่ครับ ใช่ บี อาร์ วี เก้าแสนกว่า
โอ้
ใช่ครับ Veloz แปดแสนกว่า Sienta แปดแสนกว่าอ่าเจ็ดแสนกว่าแปดแสนกว่าช่วงนี้หมดเลยครับ
เพราะนั้นถ้า ถ้าเป็นผมแนะนำนะเหมาะกับใครรู้ป่ะ เซียเก้าคันนี้เหมาะกับคนที่หนึ่งอยากเปลี่ยนรถให้มันกว้างสบายขึ้น แล้วก็ขับได้ทั้งพ่อบ้านแม่บ้านผู้หญิงก็ขับได้ไซส์มันไม่ได้ใหญ่มากครับที่สำคัญเลยคือมันมีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์มีระบบช่วยคุณขับไปไหนจอดรถสบายๆนะครับอย่างที่สามเลยคือ วันนี้คุณซื้อไปหกแสนกว่า ดี ดี เอส รับประกันหลังการขายให้สองปี
ใช่ครับ
สมมุติสมมุติคุณใช้ไปสักปีแล้วคุณบอกคุณไม่ชอบ ผมบอกเลยว่าหกแสนกว่าคุณก็คุ้มแล้วอะ แล้วค่อยมอง step ต่อไปยังได้เลย
ใช่ครับ
ใช่ปะ
เพราะว่าหกแสนต้นๆเนี่ยคุณมอมซันรูฟฝาท้ายไฟฟ้า
แค่นี้
กล้องถอยหลัง
เออ
ชุดเครื่องเสียง Bose ก็
คุ้มแล้ว
ใช่ครับ
คุ้มแล้วผมบอกได้เลย
แล้วเป็นเจ็ดที่นั่งที่สามารถเบาะแถวที่สามสามารถนั่งสบายได้ด้วยนะครับไม่ใช่แบบชนเข่า
ถูก อ่ะ
นะครับ
เป็น full size นะครับเป็น full size เจ็ดที่นั่งเบาะเปิดมานั่งได้เลยนะครับคือเอาเงี้ยมีพี่เลี้ยง มีผู้ใหญ่ที่ตัวแบบความสูงสักประมาณร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบห้าอะไรเงี้ยนั่งหลังได้แถวสามนั่งได้แน่นอน นะครับอ่ะแต่ถ้าไม่ชอบ
มา
อยากเอาใหม่ขึ้นมาหน่อย
ครับ เป็นคันนี้เป็น Everest สามจุดสอง Titanium Plus โฟร์ Wheel
ตัวท็อป
ก็คือ รุ่นท็อปนะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับรถใหม่ถ้าผมจำไม่ผิดล้านเจ็ดสี่เก้าล้านเจ็ดห้า
อ่าประมาณนี้ล้านเจ็ดกว่ากว่า
ประมาณล้านเจ็ดกว่าๆนะครับตอนนี้เหลือ แปดแสนหก
อ๋อ
ครับรถห้าปีเหลือ แปดแสนหก ถ้าเทียบก็ประมาณครึ่งราคา นะครับเรารู้กันอยู่เนาะสมรรถนะการขับขี่ทุกอย่างเทคโนโลยีของ Everest ถือว่าก็ถือว่าอันดับต้นๆเนาะสำหรับรถไซส์นี้ครับคุณบอมครับ
ครับ อืม
มีทั้งหลังคาแก้วฝาท้ายไฟฟ้า Adaptive Cruise Control นะครับระบบช่วยจอดอัตโนมัติอัตโนมัตินะครับเพียงแต่ว่าไซส์มันอาจจะใหญ่นิดนึงสำหรับคุณผู้หญิงอาจจะต้องมาทดลองดูก่อนว่าเหมาะกับการ
อืม
ใช้งานในชีวิตประจำวันไหมอะไรประมาณนี้ครับแต่ถ้าพี่ผู้ชายผมว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ
ครับ คันนี้เหมือนกันผมเช็คให้แล้ว ภายในนี่พวกผ้ายางปูพื้นอะไร รวมถึงแถวสามพับราบลงมา มีพยงพยางติดมาให้อยู่ด้านหลังเบาะเรียบร้อย พร้อมใช้งานเลยนะครับ
เบาะแถวสามพับไฟฟ้าด้วยนะคุณบอมไม่ต้องเราไม่ต้องดึงไม่ต้องอะไรกดพับเปิดไฟฟ้าหมดเลยครับ
ใช่ ที่สำคัญคืออย่างที่กี้อย่างที่คุณกี้บอกคือพอเป็นตัวท็อป ถามว่าเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ อันนี้ถ้าเกิดบอกว่าใช้รถเยอะๆอ่ะถ้าสองคันนี้นะ ถ้าเป็นผมนะ คันนี้ใช้รถเยอะๆ ได้ตัวเครื่องดีเซล สามจุดสอง แรงบิดดี เดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆ นะครับ เผื่อเดินทางไปแคมปิ้งสมบุกสมบัน ตัวนี้ตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดว่าใจมันรัก ผมบอกแล้วผมเห็นรถคันนี้ผมชอบจริงนะฮะ กลับมาที่ ซี เอ็กซ์ เก้า เนี่ย เน้นใช้งานในเมือง on road เดินทางท่องเที่ยวสบายๆ แล้วก็ได้ full function
ครับ
นะครับ ข้างในเนี่ยต้องบอกเลยว่าอย่างที่บอกตอนเขาออกมาป้ายแดงเนี่ย ชนกับรถยุโรป ชนกับ Lexus ได้สบายๆเลย นะครับ คนอาจจะถามว่า ซี เอ็กซ์ เก้า ต่างจาก ซี เอ็กซ์ แปด ยังไง อ่ะผมแนะนำอย่างนี้ ถ้าถามผมนี่คือต้นกำเนิดของ ซี เอ็กซ์ แปด มี ซี เอ็กซ์ เก้า มาก่อน สามล้านกว่าครับ เพราะนั้นเนี่ยแล้วมันเกิดช่องว่างของตลาดในกลุ่มประมาณสักรถราคาประมาณตั้งแต่ล้านกว่าบาทขึ้นไป มันมีแต่พวกนี้พวก พี พี วี Mazda เนี่ยเขามีรถกระบะ แต่เขาไม่ได้เอากระบะมาทำ Mazda เป็นรถกระบะที่ไม่ได้ทำ พี พี วี นะครับ แล้วก็ไม่ต้องรอ เพราะผมเชื่อว่า Mazda เขาไม่ทำ เขามีความชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาจะพัฒนาทางฝั่งที่เป็น เอส ยู วี ของเขา มันเลยเกิดเป็น ซี เอ็กซ์ แปด ขึ้น นะครับ มองจาก Dimension อาจจะดูเผินๆอ่ะใกล้เคียงกัน นะครับ แต่ว่านี่คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ใส่เอาไว้ เรียกว่า ซี เอ็กซ์ แปด ถอดแบบมาจาก ซี เอ็กซ์ เก้า อ่ะ แล้วมาทำให้ราคามันอยู่ในตลาดได้ย่อมเยามากขึ้นนะครับ เพราะนั้นสนใจติดต่อมาเลย หกแสน กว่าบาท ผมบอกเลยอ่ะ โคตรคุ้ม คือถ้ามีครอบครัวนะ โคตรคุ้ม อยู่ที่ว่ามาลองดูว่าชอบสีชอบออปชั่นไหม ลองทดลองขับดูได้ แล้วก็มาลองถามเงื่อนไขดูได้ เงื่อนไขผ่อนชำระเป็นไงครับกี้คู่นี้
ถ้าคัน ซี เอ็กซ์ เก้า ฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆครับกรณีฟรีดาวนะครับถ้าดาวเพิ่มเท่าไหร่ผ่อนน้อยลงเท่านั้น
อ๋อ ครับ อืม
นะครับฟรีดาวผ่อนอยู่หมื่นต้นๆส่วน Everest ฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณหมื่นกลางๆ
อืม
ต่อเดือนนะครับ
อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ คุณผู้ชมถามว่า เฮ้ย ทำไมบอกแล้วว่า พอเป็นสามแถวเจ็ดที่นั่งสำหรับคนมีครอบครัว ผมพยายามให้คุณกี้หา solution เรื่องฟรีดาวมาให้ เพราะอะไรจะได้ออกรถได้สบายๆ ไม่เพิ่มภาระให้กับตัวเองและครอบครัวด้วยนะครับ สัปดาห์หน้า เดี๋ยวเราขยับขึ้นไปอีกนะครับ ผมบอกเลยขยับขึ้นไปอีก ดูซิว่าสามแถวเจ็ดที่นั่ง มีอะไรน่าสนใจ แต่ถ้าสัปดาห์นี้ใครสนใจ ซี เอ็กซ์ เก้า คันนี้กับ Ford Everest คันนี้ ติดต่อ ดี ดี เอส นะครับ เข้ามาดูรถ เข้ามาขอดู Book Service
ครับ
ตรวจเช็คได้โปร่งใสแน่นอนนะครับ พบกันสัปดาห์หน้าครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการรู้เรื่องรถกับพัฒนเดชอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับ ฝนยังคงมีอยู่ในหลายๆพื้นที่ ก่อนเดินทางทุกครั้งตรวจรถให้แน่ใจ ตรวจเรื่องดอกยางลมยางตรวจเรื่องใบปัดน้ำฝนน้ำฉีดทำความสะอาดกระจกตรวจเรื่องไฟส่องสว่าง ตรวจให้พร้อมก่อนเดินทางครับเราจะได้เดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางกันโดยสวัสดิภาพท่องเที่ยวกันได้สนุกพักผ่อนกันได้สบายใจ รถยนต์นั้นเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากนะครับเป็นพาหนะที่มาช่วยให้ชีวิตเราง่ายขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องดูแลเขาด้วยนะครับเราจึงจะได้ใช้เขาอย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยสัปดาห์นี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับกลับมาพบกับผมได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ